คนรู้จักมันเยอะ ตอนหลังผมก็เลยมารวมใหม่ ชื่อชุดเต็มใจให้ไปเลย ไว้ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสต็อกเท่าไหร่ มีคนถามว่าพี่พิมพ์หนังสือกับพิมพ์ซีดีแล้วทำไมไม่มีปัญหาเรื่องสต็อก ก็ไปแจกเขาบ้างอะไรบ้าง <laughs> ก็ ก็หมดไปเรื่อยๆนะครับ เพลงนี้นานแล้วครับ เล่นเบาๆ กว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บนเส้นทางยาวไกล ร่วมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำ เคยร่วมกันทำด้วยความมั่นใจ สุขเราก็เคยร่วมเสพ เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บ จดจำไว้ ถึงวันเก่าๆ กว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม วันที่จำต้องจาก ต้องจากกันไป แต่ใจยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวันเก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อน จดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม จดจำไว้ ถึงวันเก่าๆจดจำไว้ จากเพื่อนถึงเพื่อน มาจัด